สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมเป้นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการอ่าต่อจาก อี พี ที่แล้ว อี พี หนึ่งเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็น อี พี สอง ก็คือเราจะมาทำการลงแรงค์ด้วยทีมทีมนี้ระบบ สี่ สี่ สอง ซึ่งอ่าเกมที่แล้วผมอาจจะไม่ลงลึกรายละเอียดมากเนาะว่าแต่ละตำแหน่งผมใช้ตำแหน่งหรือว่านักเตะสไตล์ไหนบ้างเกมนี้ผมก็จะมาแนะนำทุกตัว สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมจะใช้หลังจากนี้ผมก็จะไม่แทบจะไม่เปลี่ยนอะไรใครแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตำแหน่งแรกกันเลยนะ ก็ตำแหน่งที่ผมใช้คือ ผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คร่าง เชลซีนะ ก็จะเป็นสไตล์ Defensive Goalkeeper นะ ซึ่ง Defensive Goalkeeper จะเป็นตำแหน่งที่ทำให้ประตูของเราเวลาบอลเขาหลุดมา อ่าผู้รักษาประตูเราจะเฝ้าอยู่ที่เส้นเนาะ แล้วก็จะไม่ค่อยแบบว่าหลุดออกมาให้ อ่ากองหน้าเขาหลุดเดี่ยวมาแล้วก็แบบว่า โยกหลบหรือว่า double touch หนีประตูหรือว่ายิงยิงไกลแบบว่าใส่ประตูเราได้อะไรประมาณเนี้ย ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่ ยืนเฝ้าเสาเลย แต่ว่าข้อเสียคือเนาะเวลาเขาหลุดมาเขาอาจจะยิงเราจ่อๆก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าการที่เราจะบังคับประตูเราออกมาไหมด้วยเนาะใช่ อันนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูปีเตอร์เช็คของผมนะ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้ attacking full อ่า goalkeeper ได้ไหมถามว่า อ่าใช้ได้ไหมก็คือใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าทุกคนถนัดเลย ผู้รักษาประตูไม่มีผิดไม่มีถูกนะ อยู่ที่ว่าใครถนัดแบบไหนมากกว่าครับ โอเค ต่อมาจะเป็นปานุชชี่นะตอนของผมแบ็คขวาจะเป็นปานุชชี่เพราะว่า อ่าเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าบุกได้แล้วก็รับดีมากๆ จะมากับสไตล์ attacking fullback ถามว่าทำไมผมใช้ attacking fullback เพราะว่าอ่าผมจะเน้นแบ็คอ่าสองข้างของผมอะบุกเลย ถามว่าบุกไปแล้วลงทันไหมอ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมเราถึงกล้าบุกนะโอเคตำแหน่งที่ปานุจี้ผมเล่นก็จะอ่าค่าพลังก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือสปีดปลายครับทุกคนกับสปีดต้นแบ็คเราต้องมีความไวเพราะว่าบางจังหวะเราต้องวิ่งลงมาให้ทันอ่าคู่ต่อสู้ด้วยเนาะอืมประมาณนี้ส่วนแบ็คอีกข้างนึงก็จะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะ อ่าตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกไงถ้า จะใช้แผนตามผมก็ใช้ได้เลยแต่ว่าตำแหน่งอ่าสี่อ่าสี่ตัวหลังแล้วก็กลางรับต้องเหมือนผมนะถึงจะเล่นได้นะทุกคน อ่าตัวต่อมาก็จะเป็นโรเบโตคาร์ลอสเนาะของผมอันนี้ก็ เกมรับถามว่าดีไหมก็ประมาณนี้กลางๆไม่ดีมากแต่ว่าที่สำคัญเลยคือสปีดกับสปีดต้นอย่างที่ผมบอกแบ็คเราต้องลงมาให้ทันอย่างน้อยลงมาแหย่บอลมาชะลอเกมอย่างน้อยก็แค่นี้ก็พอเนาะเรื่องเกมรับเราไม่ต้องสนใจมากแล้วก็ที่สำคัญเลยเปิดบอลอันนี้ก็แปะต้องเปิดดีด้วยนะเวลาเราเกมรุกอะเนาะอย่างน้อยแปดสิบขึ้นหรือไม่ก็แปดสิบห้าขึ้นนี่คือกำลังดีเลยอย่างคาร์ลอสนี่คือมี edge crossing ด้วยอันนี้คือจะช่วยเสริมทำให้เขาเปิดบอลดีขึ้นเนาะ เปิดก็เก้าเอ่อแปดสิบเก้าแล้วก็โค้งแปดสิบแปดนี่ก็คือพอเพียงพอสำหรับผมแล้ว อ่าต่อมาจะเป็นคู่เซนเตอร์นะ ที่ผมจะใช้ก่อนเลยคือตำแหน่งแรกคือ build up ทุกคน build up ต้องคู่กับ The Destroyer ตลอด อาจจะอาจจะเป็นคู่ที่ดีที่สุดในเกมแล้วคู่นี้ก็คือผมจะใช้เป็นเฟอร์ริโอเฟอร์ดินานด์ อ่าเกมรับจะประมาณนี้ส่วน speed ก็ประมาณนี้เกือบแตะเก้าสิบอันนี้ก็โอเคแล้วทุกคนสำหรับเฟอร์ดินานด์ ต่อมาจะเป็นคู่เซนเตอร์ของเขาก็คือเดซายี่นะทุกคนถ้าเราไม่ใช่สายเติมเราสามารถใช้ตัวฟรีที่มีค่าพลังใกล้เคียงกับผมได้อันนี้ก็จะเป็นเดอะเดนะอ่ะที่หาใครก็ได้ที่มีพลังใกล้ไอ้ค่าพลังใกล้เคียงก็คือขอเป็นเก้าสิบขึ้นถ้ายิ่งเก้าสิบห้าขึ้นยิ่งดีแล้วก็ speed อันนี้ก็คือจะเป็นกองหลังถ้าเป็นกองหลังอะ speed จะสำคัญเอาไว้วิ่งไล่ตามกองหน้าให้ทันนะทุกคน คู่เซนเตอร์เราต้องมีความเร็วที่แปดสิบห้าขึ้น ส่วนแต่ว่าอ่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราต้องมีความเร็วที่เก้าสิบขึ้นอันนี้คือสำคัญมากๆทุกคนส่วนที่ผมบอกไปว่าแบ็กเรากล้าบุกเพราะอะไรเพราะว่าสองคู่อ่าสองตัวเกมรับเลยทุกคน ตัวแรกคือยายาตูเล่มากับสไตล์ Anchorman ตัวนี้จะจะเป็นตัวที่ปักหลักสมอเป็นเหมือนตัวเซนเตอร์ตัวที่สามเวลาเขาอ่าสวนกลับเร็วเนาะอ่าค่าพลังอ่ะที่ผมผมแนะนำเลยต้องเก้าสิบอ่าเก้าสิบขึ้นเนาะสำหรับ อ่า Anchorman แล้วก็ speed ก็คือต้องแปดสิบห้าขึ้นแต่ว่าอ่าตัวเล่ร่างผมเนี่ย speed ต้นไม่ถึง แปดสิบอันนี้ถ้าใครมีแบบว่าตัว Anchorman ที่ speed ต้นกับ speed ปลายที่ดีกว่านี้จะดีมากๆแต่ว่าเกมรับต้องถึงเก้าสิบนะทุกคนถ้าจะมี Anchorman ดีๆตัวเนาะแล้วก็จ่ายบอลอันนี้ต้องดีด้วยใช่อันนี้ก็จะเป็นแนะนำเป็น Anchorman ประมาณนี้สำหรับตัวต่อไปจะเป็นแพทริกเวล่านะทุกคนตัวเนี้ยผมบอกว่าคู่กับ อายายาตูเล่แล้วจะดีจะแข็งแกร่งมากๆเพราะว่าทั้งสองคนมีความที่รูปร่างตัวใหญ่จะเป็นคู่ ดี เอ็ม เอฟ ที่ผมรู้สึกว่ายิงคู่แล้วถ้ามีนะจะเป็นคู่ที่แข็งแกร่งมากแต่ว่าถ้าใครไม่มีแนะนำว่าหาเป็น ตัวไม่สไตล์ The Destroyer แบบแพทริกเวล่าก็เป็น Anchorman หรือไม่ก็ ไม่ใช่ Anchorman จะเป็น Orchestrator หรือไม่ก็ Box to Box นะแต่ว่าที่สำคัญเลยคือค่าพลังของเขาต้องมีพลังเกมรับที่ดีเก้าสิบบวกเพราะว่าเวลาแบ็คเราบุกสองข้างแล้วมันจะอ่าหลังเราจะแอบโล่งเราต้องมีตัวที่ชะลอเกมเขาอ่ามารอไว้ก่อนอ่าก็คือจะเป็นคู่นี้แหละที่จะชะลอเกมเขาเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ speed กับ speed ตอนนี้ก็คือต้องแตะประมาณแปดสิบขึ้นนะอันนี้ผมแนะนำเลยจะได้ไล่ทางอ่าตามกองหน้าเขาทันหรือว่าสวนกลับอย่างเงี้ยเขาสวนกลับมาเราจะได้ตามเขาทันเนาะอันนี้แผนเกมรับผมจะแนะนำประมาณนี้หรือว่าใครจะเป็นแบ็คอ่า defensive สองข้างเลยอันนี้ก็ได้เหมือนกันเราจะได้เกมรับที่แน่นขึ้นเนาะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นเลย ส่วนตัวต่อไปเป็นรุดกุลลิตกุลลิตร่างนี้จริงๆแพทอ่า อี พี แล้วผมใช้เป็นกองหน้าเนาะแต่ว่าแพทอ่า อี พี เนี้ยผมจะใช้เป็นอ่าเล่นกลางกลางรุกดูเพราะว่า ผมอยากให้เขาได้ลองใช้อ่า role schemer บ้างซึ่งรุดกุลลิตร่างนี้ผมบอกเลยว่า เล่นกลางรุกเล่นกองหน้าได้หมดเลยแล้วแต่ว่าคนจะใช้หรือว่าถ้าใครไม่มีรุดกุลลิตผมแนะนำว่ามาใช้เป็น hole player แบบผมก็ได้นะฝั่งนี้เนาะส่วนค่าพลังก็ ที่สำคัญเลยของกลาง อ่า กองกลางตัวรุกที่ผมจะแนะนำ หนึ่ง จ่ายบอล อ่า ต้อง แปดสิบห้า ขึ้น ความพลิ้วต้องมี ส่วนยิงบอลถามว่ายิงดีต้องดีไหม ก็คือยิงแล้ว แปดสิบห้า ขึ้นก็โอเคแล้ว แล้วก็เรื่อง speed กับ speed ต้นนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเราต้องการเกมที่เขาวิ่งสอดขึ้นไปยิง ไปยิงให้ได้ เราต้องมี speed ที่ เก้าสิบ บวก กับ speed ต้นที่ เก้าสิบ บวกนะทุกคน สำหรับ อ่า hole player ตำแหน่งนี้เนาะ ส่วนตำแหน่งต่อไปก็จะเป็นผมใช้เป็น hole player เหมือนกัน นั่นก็คือมิเชล ปาเตนี่ ผมจะใช้กลางรุกเป็น hole player สองตัว เพราะว่ามันจะวิ่งสอดทั้งสองฝั่งเวลาเราขึ้นเกมฝั่งไหนเนาะ แล้วก็ค่าพลังที่สำคัญเลยความพลิ้ว จ่ายบอล แล้วก็ยิงต้องพอได้เนาะ ส่วน speed กับ speed ต้นอย่างที่ผมบอกเลยว่าเวลา hole player สอด speed ต้นกับ speed สำคัญครับ อันนี้เราต้อง หาตัวที่มันมีค่าพลังที่ใกล้เคียงประมาณนี้เนาะสำหรับสายฟรี ส่วนกองหน้าตอนแรกผมใช้เป็นกุลลิต แต่ว่าผมอยากลองเป็นโยฮันครัฟ ผมบอกเลยว่าผมเอามาเล่นกองหน้าแล้วโคตรดี เป็น Deep Lying นะ แต่ว่าถ้าใครไม่ไม่มีไม่มี Deep Lying หรือว่าเล่นเล่น Deep Lying ไม่ถนัด ผมแนะนำว่าหา Goal Poacher ไม่ก็ Fox in the Box มายืนคู่หน้านะ ประมาณนี้ ส่วนค่าพลังที่ผม ทำไมถามว่าอยากเอามาเล่นกองหน้าเพราะว่าเขามีความพลิ้วและยิงคมมาก จ่ายบอลก็โอเค แปดสิบ ถ้ากองหน้าจ่ายบอล แปดสิบ นี่คือโอเคมากๆเลยนะทุกคน เพราะปกติถ้าเป็นหน้าจ๋าจ่ายบอลสัก เจ็ดสิบ หกสิบเงี้ยมันไม่ค่อยดีเนาะ ส่วนที่สำคัญเลย speed กับ speed ต้น อันนี้คือสำคัญมากๆ และยิ่งโยนครับมี speed ต้นที่เร็ว เขาสอดได้ไวมาก ก็จะประมาณนี้สำหรับหน้าคู่ คู่ของเขาคือเลียวเนลเมสซี่นะ ผมเอามาเล่นหน้าดูเขายิง สี่สิบสี่ นัดยิง สี่สิบสอง ประตู ถึงแม้จะเป็นสไตล์ครีเอทีฟแต่พอไปเล่นหน้าแล้ว ค่าพลังเขาเอื้ออำนวยต่อกองหน้ามากๆทุกคนดู speed โอ้โหความพลิ้ว จ่ายบอลก็โอเคมากๆ ยิงก็ดี ปั่นบิด curler ดีมากทุกคน แล้วก็ speed กับ speed ต้น โอ้โห ผมบอกเลยว่าสุดๆสำหรับเมสซี่ร่างนี้ ถ้าเราไป one two กับโยนครับ ผมบอกเลยว่าโยนครับจ่ายบอลดีมากๆเลย ก็คือแทงหลุดได้เยอะมากๆเลยนะ ส่วน balance เมสซี่ก็คือจะดีมากๆสำหรับ การเล่นนะเนาะ ผมก็จะแนะนำว่าไปดูในเกมเอา แล้วก็ ลองเรียนรู้ดูสำหรับคนที่ยังขึ้นดีหนึ่งไม่ได้ ผมจะบอกว่า เราต้องเรียนรู้จากหลายๆคลิป หรือว่าดูจากคนหลายๆคนเนาะ เราอาจจะดูจากคนคนเดียวไม่ได้หรอก เราต้องดูวิธีการเล่นเราด้วยว่าเราเหมือนใครมากที่สุด แล้วเราก็เอาแผนของคนนั้น หรือว่าเอาสไตล์ของการเล่นของคนนั้นมาพัฒนาตัวเองต่อเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะไปลงแรงให้ทุกคนดูนะว่า ในเกม ต่อไปผมจะขึ้นเหมือนเกมนี้น่าจะขึ้น ดี สอง ไว้ทุกคน ผมก็จะมาทำให้ทุก อ่า เล่นให้ทุกคนดูว่าสไตล์การเล่นผมเป็นยังไง แล้วก็ถ้าใครชอบหรือว่าใคร อยากติดตามไว้ก็ติดตามไว้ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้น ดี หนึ่ง นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกันเลย อันนี้ก็จะขึ้น Division สองนะทุกคนเกมนี้เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเราเจอคู่แข่งแบบไหนแล้วก็อ่าสไตล์การเล่นผมจะใช้แบบไหนในเกมนี้เนาะจริงๆสไตล์การเล่นอะผม ไม่ได้มีตายตัวหรอกผมจะเล่นแบบไหนผมก็เล่นแบบนั้นนะก็ทุกคนลองเอา วิธีการเล่นของผมมาไปลองใช้กันดูก็ได้ว่าอ่าเหมาะกับทุกคนไหมหรือว่าทุกคนจะลองเล่นแล้วเข้ามือกันไหมเนาะอันนี้ก็จะเป็นเซตตัวจริงที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะผมจะไม่เปลี่ยนแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นทีมเขานะโอ้โห ไอกองหน้านี่คือตัวที่มันนี่ใช่ไหม เขาเรียกไงนะ เป็นตัวที่ค่าพลังมันบักๆเนาะอ่าน่าจะใช่ มาเดี๋ยวรอเขากดเริ่มเกมเดี๋ยวเรามาลุยกัน เดี๋ยวเราจะมา ลองดูว่าผมใช้โยนครับเล่นหน้าแล้วคู่กับเมสซี่จะเป็นยังไงทุกคน ซึ่ง ผมมองว่าคู่หน้าเนี้ยถามว่าเล่นได้ไหมผมบอกว่ามองเล่นว่าเล่นได้นะเพราะว่า
Damas y caballeros, bienvenidos a una nueva jornada de la Liga.
speed ต้นดีทั้งคู่แล้วก็ hole player ที่เรามีอ่ะ
Como siempre es un placer enorme contar con su compañía al otro lado de la pantalla.
ทั้งสองตัวที่ ยืนต่ำอ่ะ มันสอดดีมากๆเลย ผมว่ามองว่า
Como pueden ver, tenemos un escenario perfecto para este encuentro,
อาจจะเป็นคู่หน้าเราปั้น hole player หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็เลยอ
uno de los más esperados de la semana, tanto para los seguidores de los dos equipos como para los amantes del fútbol.
ยากลองแผนนี้เนาะแล้วมา ดูกันว่า เราจะเล่น เป็นยังไงเนาะโอเคมา
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos noventa minutos de pura emoción.
บอลเปิดไปที่ เมสซี่นะครับ มาที่ยาย่าตูเล่มาที่แพทริกเวล่าออกมาที่โรเบโตคาร์ลอสคาร์ลอส
Un formidable estadio,
เราต้องเล่น ใจเย็นๆนะคนเมสซี่มาที่โยนครับ
de los más impresionantes en esta parte del mundo.
โยนครับหาจังหวะอยู่ครับตอนใจเย็น หาช่องก่อนโยนครับเลี้ยง
Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando.
มามาที่แพทริกเวล่า คือมาที่ปานุชี
Barcelona frente a Manchester United.
ปานุชีมาที่ยา ย่าตูเล่ครับ ตอนนี้เราก็หาช่องไม่ต้องรีบคนเราเมสซี่ได้ช่องแล้วไป ยิงโอ้โหยิงขวาอู้แล้วเกือบนะ
Messi, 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 Messi.
โอ้ผมจะผมจะบิดแต่ว่ามัน
Estuvieron cerquita de marcar.
เห็นปะผม
Eso, ¿no? Eso sí,
กดหลอดสีฟ้าคน แต่ว่ายิงไปไหนก็ไม่รู้นะลูกนี้
si la metía desde ahí, mañana era tapa de
ไม่เป็นไร
todos los diarios.
จริงๆมันจะบิดแหละแต่ว่ามันเข้าขวาแต่ว่ายิงก็ได้ลุ้นอยู่ มาเอาเบติเปิดมา แล้วเป็น ก็ทีมเราโหม่งได้มาที่โยนครับแต่ว่าไปเลือกโหม่งจังหวะนี้ไม่ดีแต่ว่ามาที่เมสซี่ได้ครับ กุลิตทำได้ดีแล้วมาที่โยนครับโยนครับมาที่มิเชลพาตินี่พาตินี่เหมือนเห็นคาร์ลอสแล้วคาร์ลอสได้เปิดมาให้ลุดคุณลิตได้ได้โหม่งก็เรียบร้อยครับโอ้โห bullet header ทำงานครับจังหวะนี้ อืมผมบอกเลยว่าถ้าเรามีแบ็คที่มี edge crossing นะทุกคนผมแนะนำว่าเอามาเปิดคู่กับกองหน้าหรือว่าเป็น hole player แบบที่ผมบอกเลย ว่า
Con un futbolista de esta magnitud
hole player เราจะสอดขึ้นหน้าทุกคน
ya nada me sorprende.
ถ้าถามว่าเป็น hole player ที่ มีความสูงนิด
Es otro ejemplo, otra muestra de lo determinante que es.
นึงผมมองว่าได้นะ สักร้อยแปดสิบขึ้น อ่ะถ้าเรามีตัวเปิดอย่างเงี้ย
Literalmente madrugó a todos.
ยังไงก็มีโอกาสได้โหม่งทุกคน
Una definición tan simple como certera.
ลอง อ่าลองเอาไปใช้กันดูนะ
Mejor centro
พวกอ่าจูดเบลลิงแฮม
imposible.
hole player อะไรเงี้ยสามารถ
Rápido, sorpresivo, preciso.
อ่าหาร่างไหนมาลอง เล่นก็ได้ทุกคน
Le llegó justo a la cabeza.
แล้วก็เป็นทีมเขาเปิดติดมาที่แพทริกเว ล่าผมบอกบอก
No tardaron mucho en abrir el marcador.
แล้วเห็นไหม ว่ามันดักบอลดีมากๆเลยสำหรับ แพทริกเวล่าแต่ว่าเราจ่ายมาจังหวะนี้ไม่ดี
Salieron a comerse al rival, pero tranquilos, que todavía queda mucho por jugar.
ครับ เขาเคลียร์ มาได้ ตูเล่เก็บงานดีมากครับเกมนี้ มาที่กุลิตจ่ายมาไม่ดีครับ ดูวิธีการเล่นผมนะ ผมจะใช้ อ่า จริงๆผมต้องใช้เดซายี่เข้าก่อน แต่ถ้าจะ อ่า เป็นปกติผมจะใช้กองกลางเข้าก่อนนะ แต่ว่าถ้ากองกลางเราห่างเกินไปเนี่ย เราสามารถดึงกองหลังมาได้เลยนะ แต่ไหมตอนนี้ผมใช้กองกลางเข้าก่อน แล้วเป็นกุลิตแทงมาให้เมสซี่ นิ่มๆไหม แล้วยกมาให้โยฮันครับ แล้วโหม่งเป็นไงทุกคน โยฮันครับ ผมบอกเลยว่าไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าลงไปล้วงบอลตลอดนะ ซึ่งถ้าหน้าคู่เราวิ่งมาแล้วยังไงโยฮันครับต้องวิ่งมาอยู่แล้ว แล้วซึ่งจังหวะนี้โยฮันครับ เลี้ยงได้ ส่งได้ ยิงได้ แถมโหม่งได้ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือครบเครื่องมากๆครับ เลยสำหรับโยฮันครับนะ ซึ่งถ้าใครมีผมแนะนำว่าเอามาเล่นกองหน้า คู่กับตัวอะไรก็ที่เร็วๆ และจ่ายบอลดีที่เอาไปเล่นคู่เขาได้ อย่างเมสซี่ร่างไหนก็ได้ อย่างเมสซี่ร้อยแปดเก่าหรือว่าเมสซี่บิ๊กไทม์เก่า คือเอามาเล่นคู่ได้เลยอะ ผมบอกแค่นั้นแหละ ตรงนี้เมสซี่ อื้อหือ จะออกบอลมา โอเค มาตีจังหวะนี้ผมนะ ผมจะเอาเดซายี่เข้าก่อนนะ เพราะว่าเขาเป็นเดอะเดสนะ แล้วทำลายเกมคู่ต่อสู้ได้ ก็เป็นที่ตูเล่ ตัวนี้ออกบอลดีมากทุกคนตูเล่อะ เห็นปะ แพทริกเวล่านี่ก็ออกบอลดี แล้วเห็นปะ ผมบอกแล้ว โยนครับนี่ทั้งทั้งเลี้ยงทั้งจ่ายทั้งยิงได้หมด แล้วดูกุลิตยังไง กุลิตนิ่งๆแล้วยิง โอ้โห คือจังหวะเนี้ยผมบอกเลยว่าผมใจเย็นมากๆนะ คือในเมื่อเกมเรานำสองศูนย์เราต้องมีความใจเย็น เพราะว่าถ้าเรารีบลนไปเกมมันจะเป็นของเขาเว้ย เหมือนว่าในเมื่อเขารีบใส่เรา เราใจร้อนใส่เขา เกมมันก็จะสูสี มันก็ต้องมีคนใจเย็นกว่า ซึ่งถ้าผมใจเย็นมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นปะ ถ้าทุกคนใจเย็นแบบผมได้ มันก็เป็นแบบนี้ แล้วไม่หรือเปล่าแล้ว โอ้โห เกือบได้ครับทุกคน ก็คือผมจะว่าเกมเนี้ยมันเราต้องใจเย็นถึงแม้ว่าโมเมนตัมมันไม่ได้อยู่ที่เรา ถ้าเราใจเย็นมากพอแล้วกลับมาครองเกมค่อยๆต่อบอลยังไงเกมก็เป็นของเรานะ อันนี้เราก็ต้องค่อยๆนะทุกคน โอเคมาที่เมเชลคาร์นี่มาที่แพทริกเวล่าแล้วโรเบโตคาร์ลอสได้เปิดอีกแล้ว แล้วคาร์ลอสเปิดมาให้โยนครับโอ้โห โอ้โหถ้าเราเราบอกแล้วว่าโรเบโตคาร์ลอสล่านี่คือเปิดเข้าหัวบ่อยมาก แต่ว่าอยู่ที่คนโหม่งแล้วด้วยนะ อื้อหือเราได้บุกอีกแล้วครับจังหวะนี้ โอ้เกมนี้คือขึ้น ดี สอง แต่ว่าทีมตรงข้ามเขาโอ้แล้วกุลิตเอาจะนิ่งอยู่ เอาแล้วขึ้นเฉยแล้วเมสซี่ได้ปั่นแล้วโอ้โห อันนี้คือผมบอกเลยว่าตอนแรกผมจะยิงแต่ว่า ด้วยความที่เราอยากลองเมสซี่ปิดอะเนาะแล้ว <laughs> ผมก็เลยใจเย็นๆแล้วค่อยหาเมสซี่แล้วผมก็เลือกที่จะให้เมสซี่แล้วคนลูกนี้ก็คือและเข้าไปสวยมากๆเลยเนาะ เกมนี้ขึ้น ดี สอง เลยคน คือผมก็ไม่ได้อยากมารังแกคนอ่าที่อยู่ ดี สาม หรอกเพราะว่าผมก็ขึ้น ดี หนึ่ง บ่อยนะแต่ว่าคือรีแรงค์มาผมก็ยังไม่เล่นผมมาเลือกที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูไง แล้วเมสซี่ได้ปิดอีกแล้วแต่ว่าโอ้โหทุกคน คือมันเก่งเกินเมสซี่อ่ะหรือว่ามันเป็นเพราะแรงวะ อันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเมสซี่ยิงไปสองลูกแล้วทุกคน อันนี้คือผมบอกเลยว่าถ้าใครอัพเมสซี่ตามที่ผมลงคลิป อ่าไปเนาะ บอกเลยว่ามันก็จะได้แบบผมประมาณนี้แล้วยิ่งเอามายิงกองหน้าคู่กับโยฮันครัฟนะทุกคน คือมันคือที่สุดแล้วอะจริงๆนะ อันนี้ไม่รู้ลูกอ่า ทีมตรงข้ามเขาออกหรือเปล่า อ่าถ้าผมจะบอกว่า ถ้า hole player คู่เนี้ยเราอะมีทั้งความเร็วความแกร่งแล้วก็มีความสูงเนาะ สักร้อยแปดสิบขึ้นน่ะมันก็จะเล่นได้แบบผมประมาณนี้ส่วนหน้าคู่ก็คือ จะเน้นเป็นตัวที่ไวมากๆ speed ต้นนี่คือต้องไว speed ธรรมดา speed ปลายนี่คือต้องไวนะ เราก็จะเล่นได้ประมาณนี้แบบผมเลยตอนนี้มาดูอ่าอะไรนิดนึงนะ เหมือนฝ่ายตรงข้ามเขาจะไม่ค่อยกดด้วยรอกดแล้วค่อยกดเนาะ เราไปที่กุลลิตโมงก่อนลูกแรกครับอันนี้ก็คือ สวยสดงดงามอันนี้คือเอกพาสซิ่ง ต่อด้วยสกอร์ของโยฮันครัฟนะแอสซิสต์โดยเมสซี่เห็นปะผมบอกแล้วเป็นหน้าคู่ที่ดีมากคู่เนี้ยคือเหมือนมันมาแพ็คเดียวกันมันเล่นคู่กันมันคือมันเก่งอ่ะเหมือน เอ ไอ ช่วงนี้มันยังดีอ่ะเนาะ อันนี้ก็คือต้องดูดูระยะยาวดูซีซั่นหน้าด้วยว่ามันจะเล่นอย่างนี้อยู่ไหมส่วนลูกนี้ลูกุลิตก็คือหลุดเดี่ยวมา แล้วก็ยิงใส่ก้อยแต่ว่าอันนี้ลูกนี้ฉลับนะไม่ค่อยมีอะไร ส่วนลูกนี้เป็นเมสซี่นะมาคนเดียวไม่มีใครแอสซิสต์แล้วก็บิด curler เข้าไปโอ้โหลูกนี้ติดเซฟนี่หว่า <laughs> นึกว่าลูกที่เข้าแต่ลูกนี้เข้าชัวร์ครับ เมสซี่โหกุลิตลูกนี้ผมจะยิงนะแต่ว่า อยากปั้นเมสซี่อ่ะเราก็ได้ปั้นจริงด้วยโอ้โหบิดแบบบิดคมๆอ่ะ ก็คือสุดๆนะร่างนี้ เกมหมดเวลาแล้วคนเดี๋ยวเราไปต่อครึ่งหลังดีกว่า มาดูครึ่งหลังกันว่าเราจะเล่นกันยังไงเนาะ เอาแล้วฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม stop อีกแล้วไม่รู้เขาออกหรือเปล่านะ แต่เหมือนจะเปลี่ยนตัวซะมากกว่าเนาะไม่น่าออกหรอก โอเคครับเปลี่ยนตัวครับ อืมมาดูกันว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงเนาะเมื่อเรานำ ห้าศูนย์ แล้วอะ ยิ่งเราเกมนำเราต้องยิ่งใจเย็นนะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ให้ไปถ่วงเวลาเขานะ เราแค่เล่นแบบว่าตามเกมของเราเราไม่ต้องรีบดู เห็นปะผมจะไม่เอาเซนเตอร์พยายามเซนเตอร์นี่คือจะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะเอาบีบเลยนะ แต่ตัวนี้มาที่เมสซี่ครับโยนออกมาที่ลุดกุลิต กุลิตจังหวะนี้ทำยังไงแล้วลุดกุลิตโยนมาที่โยฮันครับได้หมดโอ้โหแต่ว่าชนเสาครับทุกคนจังหวะนี้ โอ้โหเกือบได้ครับ แล้วโอ้โหหลังเราคุมกันดีมากแต่ว่าเอ้าเราหลุดมาจังหวะนี้แล้วเมสซี่ได้บอลแล้วเมสซี่ซัดหลอดม่วงแต่ว่ายังติดอยู่ครับ แล้วมาที่ลุดกุลิตครับทำยังไงลุดกุลิตบีบมาได้แล้วครับแล้วว่ามาที่ปานุชี่ปะแบ็คเราได้บุกอีกแล้วทุกคนแล้วเป็นพาทินี่โมโหแล้วทำอีกทีชนเสาแล้ว เอ้าแล้วเขาหลุดหรือเปล่าเอาแล้วเป็นโลคาเอ้าโรเบโตคาร์ลอสบีบได้แล้วก็เลี้ยงเข้าประตูไปแบบนิ่มๆครับจังหวะนี้เหมือนฝ่ายตรงข้ามจะหลุดหรือเปล่าหรือว่าออกหรือเปล่าทุกคน ไม่แน่เหมือนจะออกนะแต่ว่าเป็นสกอร์ของโรเบโตคาร์ลอสไปแล้ว แล้วเหมือนเกมหมุนแล้วทุกคน ก็เหมือนอ่าเกมนี้เหมือนตรงอ่า
En los papeles nadie esperaba una diferencia tan abultada,
จำไม่ผิด ฝ่ายตรงข้ามน่าจะออกนะทุกคนก็
pero más allá de la floja actuación de la defensa rival,
ประมาณนี้ เนาะ ก็เรียบร้อยแล้วทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็ออกไปนะ ก็เกมนี้ก็ขึ้น Division สอง ได้สำเร็จนะทุกคนก็ ผมเล่นไปทั้งหมด สิบ เกมนะ ขึ้น Division สอง ก็เสมอไปพลาดเสมอไปเกมหนึ่งนะ ก็ ประมาณนี้ อันนี้ชนะ หกศูนย์ ชนะ ห้าศูนย์ ชนะ สองศูนย์ ชนะ สี่ศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ แล้วก็จะไปเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนาะ แล้วก็ชนะ สี่ศูนย์ สาม ไอ้ สี่สอง สามศูนย์ อะไรเงี้ย ก็มันเป็นแรงค์ที่สำหรับผมอะตัวผมไม่ได้ตึงนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ย ก็ ประมาณนี้นะคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อ่ากดติดอ่ามาดูกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะ ก็ถ้าคลิปหน้าผมจะมาลง อี พี สาม หรือว่าอยากดูคลิปแบบไหนก็ บอกผมได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมอัดไว้ให้ทุกคนดูนะว่าผมมาใช้นักเตะสไตล์ไหนแล้วก็ อ่าเล่นวิธีการเล่นเป็นยังไงสกอร์ถึงไหนแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าคลิปคลิปที่ผมอัดไว้เอาไว้ให้คนดูเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่